วันนี้จะพามาชมต้นนี้นะคะ Eden Rose ค่ะ สีชมพู กุหลาบเลื้อยนะคะ นู่นสูงๆนั้นเริ่มบานแล้วค่ะ เริ่มบานแล้ว ดอกตุมๆก็มีเยอะแล้วนะคะ เริ่มเป็นสีเป็นสันแล้วค่ะ สีขาวอมชมพูนะคะ ดอกตุมๆใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสีเขียว แล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็น สีขาวแล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ ดอกเริ่มบานแล้วเนี่ยค่ะ ติดกับหน้าต่างเลยนะคะ ต้นนี้ก็ Pierre de Ronsard นะคะ หรือ Eden Rose นะคะ กุหลาบเลื้อย ปลูกเมื่อปี 2019 ปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่ 3 ค่ะ เนี่ยค่ะ สูงขึ้นไปนู่นเลยนะคะ กำลังบาน ดอกกำลังบาน ชมกุหลาบฟังเสียงนกร้องค่ะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันทั้งคืน ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะคะ โรคที่มากับฝนก็จะเป็นเชื้อราแป้งนะคะ ชอบเป็นตรงขั้วดอกแล้วก็ใบอ่อนๆนะคะ เอาน้ำล้าง ก็ แต่หายไม่หายหรอกค่ะ เอาน้ำล้างก็ได้ หรือ เอาน้ำส้มสายชูนะคะ ฉีดก็ได้ผสมน้ำนะคะ ถามว่าหายขาดไหมไม่หายนะคะ แต่ก็ช่วยได้นิดหน่อยค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ดูโคนต้นค่ะ ต้นนี้สั่งซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ Eden Rose เนี่ยมันมี3สี มีสีแดง Red Eden นะคะ แล้วก็ Eden Rose แล้วก็อีกสีนึงก็สีขาว สีขาวสีครีมนะคะ มี3สี สั่งมา2สี ชมพูกับแดง สีแดงตายไปแล้ว เหลือแต่สีนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สีแดงนี่ซื้อใหม่เรื่อยๆ แต่รู้สึกว่าจะปลูกยาก ดอกก็บานยากค่ะ แต่ชอบตรงสีดอกสีสวยสดแล้วก็มีความหอมนะคะ ชอบก็พยายามอยู่ค่ะ ปีนี้ก็ซื้อมาอีกแล้ว2ต้น ปลูกอยู่ แต่ยังไม่ไปถึงไหนนะคะ เราไม่ยอมแพ้ค่ะ ตายเราก็ซื้อใหม่ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ต้นนี้ก็ แดดแรงแต่เช้านะคะ วันนี้ดีค่ะ แดดดีๆอย่างนี้ดีนะคะ จะทำให้กุหลาบเนี่ยบานเร็วค่ะ ใบสวยเงางามค่ะ ดอกก็สวยดกนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่2กิ่งใหญ่นะคะ กิ่งเล็กๆนี่ไม่นับนะคะ เพราะถ้าเดี๋ยวได้ปีนี้ได้กิ่งกระโดงใหญ่ๆมาสัก2กิ่งหรือ3กิ่งก็จะตัดกิ่งเล็กทิ้งนะคะ กิ่งเล็กที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่แข็งแรงเนี่ยจะตัดทิ้งนะคะ จะเหลือเฉพาะกิ่งใหญ่ไว้ สีเหลืองนั่นมาการเร็ตนะคะ ในกระถางนี่ก็กุหลาบหินค่ะ กำลังดอก ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ Eden Rose หรือ Pierre de Ronsard นะคะ มี2ชื่อค่ะ น่าจะเป็นของฝรั่งเศสนะคะ มาจากฝรั่งเศส ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ เริ่มบานหลายต้นแล้ว ข้างๆนี้ค่ะ นี่ตรงหน้าเลย เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตรงหน้าเลยนะคะ หอมค่ะ